ไม่บนเรือมันจะโคงอ่ะมันอยู่แล้วแบบ ต้องไปนอนลอยอ่ะลอยให้แบบรอคนขึ้น คุณแม่ คุณแม่ไปอยู่ในข้างในนู้นเลย
เรือภูเก็ตพระเจ้า
คือประเด็นน่ะ แม่ไม่ต้องดำแต่แม่ไปอยู่บนหาด
แต่ว่าใครที่ท่านไหนที่เมาเรือง่ายอะค่ะ แนะนำให้ลงน้ำ เพราะว่าเวลาที่เรือจอดนิ่งๆมันจะมันจะโคลง
พี่เจฟังใส่สีชมพู
แต่ไปอยู่ในน้ำจะโอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คในส่วนของไมโครก่อนนะครับ
ลงเรือ เอ้ยไม่ใช่ลง
สำหรับท่านไหนที่ไม่ลงก็สามารถยืนดูปลาจากบนเรือได้เลยนะคะ น้ำใสขนาดนั้นเชียว เนี่ยค่ะปลาเยอะแยะ
อันนี้ลึกไหมคะ ลึกไหมคะ อ้าวเมตรเหรอคะ
ถ้าเกิดตรงนี้สามถ้าเข้าไปข้างในก็จะตื้นหน่อยประมาณเมตรเดียวก็มีบางจุด แต่ไม่แนะนำให้ไปไกลมากเพราะบางทีอย่าไปเหยียบหอยเม่นหรือว่าไปไปเหยียบปะการังอะไรอย่างเงี้ยเข้า
อันนี้คือลึกสุดก็ประมาณเท่าไหร่ ที่ค่ะลึกสุดประมาณเท่าไหร่
ถ้าลึกสุดก็จะเป็นข้างนอกหรือว่าเป็นชะง่อนหินตรงนั้นเลยค่ะอ๋อรอบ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 เรือนี่คือประมาณสามถึงห้าเมตร ขาหย่อนไม่ถึงแต่ไม่ต้องกลัวนะคะชูชีพไม่จมอยู่แล้ว
แมงกะพรุนมา
ไม่มีนะเท่าที่ดูตอนนี้
อ่าเท่าที่ดู
เท่าที่มอง
เท่าที่มอง
งามไส้
ปลาเยอะปลาเยอะมาก
ลงเลยค่ะลง
ค่ะลงเลยค่ะอยากลงลงเลยค่ะ
ปลาสวยจริง ปลาสวยจริง
โปเว้ย
จะบอกว่าเราไปถ่ายรูปลงก่อนนะ
อย่าลืมล็อกเป้านะคะ
ถ่ายรูปรวมก่อนนะ
ที่เป้าไม่จำเป็นต้องแน่นมากก็ได้แต่ขอ ขอพอดีอย่าปล่อยหลวมมากเพราะว่าถ้าหลวมมันจะติดหอยเม่น
ไม่ลองก็ได้ใช่ไหมคะ พี่เก๋ไม่ไม่ว่ายน้ำได้
โอ้ยเราว่ายน้ำไม่ได้ มาช่วยล็อกหน่อย สวยๆยังเลย
ไม่ถึงค่ะ ถ้าอยู่บริเวณรอบๆเรือบริเวณเนี้ย ซึ่งเราจะอยู่ตรงนี้ก็พอ แต่ถ้าเราไปใกล้หาดมากตรงนั้นนะคะ ก็จะมีบางส่วนที่ขาแตะพื้นแต่ไม่แนะนำเพราะว่าหอยเม่นค่อนข้างเยอะ
ถ้าผมโดดลงไปมันก็
ต้องต้องให้มันแมนนิดนึง
นี่หมดเลยกลายเป็นอีบูมเลย